Home Office ให้เช่า Plex Bangna ติดถนน บางนา-ตราดกม. 5 นะครับผม เป็น Home Office 3 ชั้นนะครับ 3 ห้องนอน 1 ห้องอเนกประสงค์และ 4 ห้องน้ำนะครับผม อันนี้คือเป็นบริเวณ หน้าบ้านนะครับผม ในบ้านจอดรถได้ 2 คันนะครับ หน้าบ้าน 1 คัน เนื่องจากถนนหน้าบ้านนะครับ เป็นถนนเมนนะครับผมใหญ่ กว้างประมาณ 8 เมตร รถวิ่งสวนได้สบายนะครับผม แต่ผมจะพาเข้าไปดู ข้างในตัวบ้านนะครับ ก็มีการ ติดผ้าม่านเรียบร้อยแล้วนะครับผม แล้วก็มีแอร์บริเวณด้านล่าง 1 ตัวนะครับ นี่คือเป็นพื้นที่โดยรอบของชั้น 1 นะครับผม ในส่วนชั้น 1 นั้นก็จะมีห้องน้ำนะครับ 1 ห้องนะครับผม แล้วก็มีครัวที่ built-in เรียบร้อยแล้ว มีเตาไฟฟ้านะครับ สามารถทำกับข้าวได้นะครับผม มีเครื่องปั๊มน้ำนะครับผม ติดตั้งเรียบร้อยแล้ว และเป็นบริเวณลานซักล้างหรือลานอเนกประสงค์ด้านหลังบ้านนะครับ จากนั้นผมจะพา ไปชมชั้นที่ 2 นะครับผม ซึ่งเป็นส่วนของห้องอเนกประสงค์และห้องนอนนะครับผม โอเค ก็ขึ้นบันไดมา ในส่วนของชั้น 2 นะครับผม เมื่อขึ้นบันไดมาเราจะพบกับ ห้องนอนก่อน นะครับผม ซึ่งห้องนี้มีการติดแอร์เรียบร้อยแล้วเช่นเดียวกัน รวมถึงผ้าม่านนะครับผม แล้วก็มีห้องน้ำในตัว สามารถใช้อาบน้ำได้นะครับ แล้วก็เมื่อออกจากห้องนอน ห้องที่ 1 มาเราก็จะไปพบกับ ห้องอเนกประสงค์นะครับ สามารถทำเป็นออฟฟิศ วางโต๊ะ ห้องประชุม นะครับ เนื่องจากเรามีการติดตั้งแอร์แล้วก็ผ้าม่านเรียบร้อยแล้วนะครับผม โดยชั้น 2 จะมีทางออกนะครับ ไปสู่ระเบียง นะครับ เพื่อนั่งทำกิจกรรม หรือนั่งพักผ่อนหย่อนใจ ในช่วงเวลาพักเบรกหรือตอนเย็นได้นะครับผม จากนั้น จะพาขึ้นไปชั้น 3 นะครับ ซึ่งเป็นส่วนของ ห้องนอนอีก 2 ห้องที่เหลือนะครับผม ซึ่งพนักงานหรือผู้บริหารเองสามารถพัก ในส่วนบริเวณชั้น 3 นี้ได้ด้วยนะครับ เมื่อขึ้นมานะครับผม ห้องนอนใหญ่จะอยู่ซ้ายมือ ห้องนอนเล็กอยู่ขวามือ ผมจะพาไปดูห้องนอนเล็กก่อนนะครับ ห้องนอนเล็กก็ มีการติดตั้งผ้าม่านและแอร์เรียบร้อยแล้ว เช่นเดียวกัน มีห้องน้ำในตัวนะครับผม สามารถอาบน้ำได้ แล้วก็ส่วนสุดท้ายของบ้านก็คือห้องนอนใหญ่ ซึ่งอันนี้จะมีขนาดกว้างมากนะครับผม ผู้บริหารสามารถพักเองได้ในบริเวณนี้ ติดตั้งผ้าม่าน แอร์เรียบร้อยและห้องน้ำที่มีขนาดใหญ่กว่าเพื่อนนะครับผม ลักษณะประมาณนี้ โอเค ก็ นี่คือทั้งหมด ของ Home Office 3 ชั้น Plex Bangna ที่ผมจะพามารีวิวในวันนี้ ขอบคุณมากครับ